สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับรายการโบพากินนะคะ เออตอนนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อรายการเป็น ครัวคุณเป๋ก่อนนะคะเพราะว่า รู้สึกรันทดเหลือเกิน ก็เรื่องมีอยู่ว่าเราออกไปส่งของนะคะไปส่งไก่เราแฟนก็อยากทำคลิปมากเลยแล้วก็ทิ้งขาตั้งกล้องกับอุปกรณ์ไว้ให้นะคะส่วนที่เหลือนางก็ทำเอาดูสิ ความพยายามมันตั้งแต่การเดินแล้วทุกคน แล้วทุกคนก็ชอบดูจังเลยนะเออ นี่เอาหมูสามชั้นมาหั่นนะคะเขาจะทำอะไรวะ หมูคั่ว เกลือเออนี่แล้วก็ดูท่าเดินเหมือนกันมึงมึงว่ารันทดไหมล่ะอยู่คนเดียวเดินนั่นเนี่ยแล้วก็เสือกขยันทำด้วยนะดู เออก็ก่อไฟนะคะสูตรของนางก็คือจะเอาทิชชู่จุ่มน้ำมันแล้วเอามาจุดนะคะ นี่แล้วก็เอา โยนถ่านลงไปบุ๊บเลยนี่ดูท่ากินน้ำมันมึงน้ำมันใสไหมล่ะดูสิ แล้วก็กระทะพันปีของเรานะคะเอามาตั้ง พันปีไหมพันปีก็ดูจากสีก็น่าจะรู้นะคะใส่น้ำมัน แล้วก็เอาหมูลงไปผัดนะคะอุ้ยฉลาดนะเนี่ยไม่เอากระเทียมลงไปก่อนไม่งั้นนะเหม็นไหม้แน่มึง แล้วก็ใส่อะไรวะ น้ำปลามั้งอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละ แล้วก็เอากระเทียมลงไปคั่วให้สุกแล้วก็เอามาโรยอุ้ยฉลาดนะเนี่ยกระเทียมก็คือสุกพร้อมหมูแบบ คนฉลาดนะคะนี่เราก็น่าจะเป็นน้ำปลานะอันนั้นน่ะ เออนี่เสร็จแล้วก็กินคือนางหิวข้าวมากแต่ก็ยังห่วงทำคลิปนะทุกคน เออฝากติดตามหน่อยนะคะ ทาง TikTok ของเราทั้งสองคนเราก็ช่อง YouTube ด้วยนี่แล้วก็จะมากินโชว์นะอืมนี่ ทำเป็น YouTube ดังช่องหนึ่ง <laughs> รายการโบ๊ะพากินค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปหน่อยนะคะฝากติดตามฝากแชร์หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ